เพื่อนๆสามารถแชร์ให้เราอ่านได้นะครับในคอมเมนต์
ใช่
เราชอบดูมากครึ่งของครึ่งปีแรกของ 2023มาเพื่อนๆแชร์กันเยอะมากเป็นแบบ
ใช่
สนุกมาก
200-300 คอมเมนต์เลย
ใช
ใช่ อ่ยากอ่านอีกเหมือนกันว่าแบบแต่ละคนมีเพลงในใจครึ่งปีหลังเป็นเพลงอะไรบ้างเนาะ
อืม
ไม่น่าเชื่อ
เพลง
คนดูทายถูกไปแล้วเนี่ยโชว์อะไรกันอยู่ได้
<laughs> โชโง่
โชว์
โอ้โห
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีครับ
안 녕하 세 요 จองซิสสวัสดีค่ะ เปิดศักราช
ก่อนอื่นเราต้องว่า Happy New
Happy New
Happy New
Year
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 ที่เราผ่านมาแล้ว2 week
2 week ใช่แต่ว่า
ใช่ วันนี้วันที่10ไม่ใช่ 8อีกหนึ่ง
8
week ด้วยซ้ำ
1 week
วันนี้วันที่ 7 ด้วยซ้ำ
อ๋อ โคตรคีเวอร์
สวัสดีปีใหม่กับ subscriber และคนดูทุกคนด้วย
ใช่ครับ
ใช
เนาะมีคนทวงถามมาเยอะมากว่าจองซิสจะจัดอันดับครึ่งปีหลังเมื่อ
ผม่
เออ
ไหร่ ก็เมื่อนี้นั่นแหละ <laughs> ว่าจะทำแล้วนะ
เป็นคลิปเปิดเลย
ใช่
ใช่ ซึ่งวันนี้Talk กับ SiS จะมาคุยกันเรื่อง เพลงในดวงใจจองซิส 5 อันดับแรกในปี 2023 ครึ่งปี
ครึ่งปี
ครึ่งปีหลัง
หลัง
หลัง ใช่ ซึ่งจริงต้องบอกว่าแอบยากกว่าต้นป
แอบี ยากกว่า ถ้าให้ to be honest เรารู้สึกว่าครึ่งปีหลังไม่ค่อยมีเพลงโดนเราสักเท่าไหร่
เออหมายถึงว่าเพลงถูกจริตเราอ่ะ
แม้จะเป็นวงลูกสาววงอวยอ่ะ
เออเออ
ยังไม่ถูกจริตขนาด
ใช
อ่าใช
นั้น
่
อัน่นี้เป็นการ spoil หรือเปล่าคะ
แต่ว่าเพลงที่ชอบก็ชอบสุดๆไปเลยอ่ะ
อ่ะถูกต้อง
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเทียบกับครึ่งปีแรกอ่ะอาจจะสูงกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำสำหรับเพลงที่ชอบมากสุดๆในปีหลังอะไร
อืม
อื
เงี้ย
ม
ก็เริ่มเลยไหมล่ะ
ก็เริ่มเลย
เริ่มได้เลย
อันดับที่ 5 เอาของใครก่อน
ของน้องก่อนก็ได้เริ่ม
อ่ะ
อ่ะ
เริ่มเลยเริ่ม
น้องสาวเริ่มจากน้อง
เรียน
เลย
สาวอันดับที่ 5 ของอาร์มแทค่ะ
ก่อนเริ่มเลย แป๊บหนึ่ง
หึ
ก่อนที่จะเริ่มอย่าลืม
อ่าใช่
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องพวกเราด้วย
ใช่เพราะจะบอกว่าหลังบ้านเนี่ย
ใช่
พอไปเช็คมาแล้วเนี่ย คนดูจองซิสส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ยังไม่ได้ subscribe
ใช่
กว่า 60%
ใช่เพื่อเป็น่กำลังใจให้พวกเราสามารถแวะกด
ใช
subscribe ให้พวกเราได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทุกคลิปที่เราอัปโหลดกันด้วยนะ
กดเลย
ครับ
อันดับที่ห้าบอกว่าเป็นเพลงที่ตอนแรกอะไม่ค่อยชอบ
ด้วยซ้ำ
ด้วยซ้ำแต่ตอนเนี้ยมันชอบขึ้นมารู้สึกว่าเป็นเพลงที่ดี
อืม
เมโลดี้เพราะ
อ๋อ
อืม
เมโลดี้เพราะ
สองเนี่ย หรอ
<laughs> ไม่ใช่
เพลงผู้หญิง เพลงผู้ชายอุ๊บ
เพลงผู้หญิงเพลงผู้หมิ่นเฉลยเลย
เฉลยแล้วกัน
ETA New Jeans
โอ้ย
อุ๊ย
We can go whenever you like. I'll be you. What's your ETA?
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่
เซอร์ไพรส์ but not surprise
เออคือรู้สึกว่าถูกจริตสุดในเพลงที่ปล่อยมาใน
ใช่ อืม
ในอัลบั้มใหม่
phase สองเออคือที่ชอบสุดคือท่อนเถียงแหละ นี่รู้สึกชอบเอ้ยฉัน
อืม
react ด้วยนี่หว่าฉันจำได้
react คือ react
พอดูบ่อยๆอ่ะนี่ยิ่งชอบ performance นะ คืออย่างตอนแรก performance พอดูอ่ะมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงพอท่อนฮุกเต้นไม่พอไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันคือคิดมาดีแล้วยิ่ง
อ่ะมัน chaos หน่อย
อืม
แบบไปดู performance บน stage บ่อยๆ หรือว่าห้องซ้อมบ่อยๆอ่ะคือรู้สึกว่าลงตัวแล้วถูกต้องแล้วที่เลือก
อืม อืม
direction นี้ในการ performance ออกมาในการ perform ออกมาก็เลยเป็นอันดับ
อืม
5 ของ
เลย
แต่นี่แอบเห็นด้วยนะว่าพอแบบหลังจากที่
น้อง
react ครั้งแรกที่เราดูไปอะ
อืม
เออ
เพลงมันม่วนขึ้นแล้วเราชอบท่อนมีมมากเราถึงก็บอกว่าบอกกุยเลย
เออ <laughs>
ทำ
ว่ากูต้องทำท่อนมีมเท่านั้น
ใช
ใช่ ตำนานไม่ชอบตอน
่
react แต่เต้น
<laughs> เต้นยังไงต้องเต้น
โคตรจะงง
ต้อง
ใช
งงมาก่มา
อ่ะอันดับ 5ของฉัน
ต้องถึงกับต้องดูโพส
บอกก่อนว่าจริงๆอ่ะฉันนะอยากให้เพลงอันดับ6ของฉันเบียดเป็นที่5คู่กันเพลงพี่สาวฉันเอง
ปีปี นึกว่าจะติดในห้า
นี่ขนาดแรงอวยแล้วนะ
เอ
ใช่
อขนาดแรกอวยสดๆ
เออ
ถึงกับสงสัยเลยว่าอะไรมาเบียดพี่สาวตกลงไป
อ่ะ อ่ะ
จริง
เพลงอันดับที่5ฉันคิดว่าเพลงเนี้ยควรจะเป็นเพลง title ของน้อง
น้องๆไหนอะ
หรือว่าจะเป็น Nmixx
ๆไม่ใช่
หรือว่าจะเป็น
ลูกสาวฉันลูกสาวฉัน
Kiss of Life แน่นอน
ไม่ใช่
ลูกสาวเขาเต็มไปหมดเลยไอ
ลูกสาว
จริง
ฟ์เหรอ
ไอเบอร์
ไอฟ์ที่
ไอ Either way ไม่ก็ฉันว่า Off the Record
ใช่ฉันก็ว่า off the rec
ก่อน
Off the Record
แน่นอน
Off the record night, this late night conversation 멈추지 않아.
ตอนที่ React เสร็จแล้วอะแล้วก็พอเป็น React Baddie อะ
อืม
ฉันแทบจะไม่ฟัง Off the Record เลย
จริงเหรอ
เออฉันฟังน้อยมากแต่มันมีช่วงหนึ่งที่ว่าอยู่ดี
โอเค
Off the Record มันเหมือน run ใน playlist มาเรื่อยๆอะ
อืม
อืม
เรากลายเป็นแบบฉันต้องเปิด Off the Record ฟังจนพี่
อืม
ที
ชายกูเปิด Off the Record
เดีย จริงเหรอ
กรอกหูพี่ชายสุดฤทธิ์
ก็กูพี่ชายเหมือน Cruel Summer กูก็เลยแบบเริ่มเปิดใจกับ Off the Record แล้วก็
เออ
ทราบว่า
เลยเขาว่าเปิด
มันเป็นเพลงที่ดี
อ่า
อืม
มากๆเพลงหนึ่งเลยจริงอันดับอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงแต่ด้วยความที่ว่ามันมาช้าไปหน่อยมันก็เลยแบบติดเพลงอื่นไปแล้วอะไร
ดี
อ่ะเข้าใจได้
เงี้ย ก็เลยมาเป็นที่5ของฉัน
พูดเรื่องแบบเพลงมาช้าก็เลยทำให้เราแบบจูนกับเพลงได้ช้านี่ชอบเพลง
อืม
Winter Without You ของ XG มากเลย
อ๋อเออ
อืม
แต่มันมาช้าไง
มันมาช้าไปใช่
อืม
น้องบอกไม่ใช่แค่เพลงที่มาช้าพี่ก็ react ช้า <laughs> รอต้องนานนะคะ
<laughs> ใช่ อ่ะ
มา
อ่าอันดับห้า
อันดับ5ของพศกุย
เธอว่ามันเป็นยังไง
ฉันว่ามันยากมากสำหรับเธอ
จริงเหรอ
ว่าเธอบอกว่าไฟเอานานมากสำหรับที่5ใช่ไหม
เมื่อกี้พูดไปแล้วแหละว่าจริงๆครึ่งปีหลังอะเพลงไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ว่าพอมานั่งไล่ๆดูอะก็โอเคอันนี้ก็เข้ามาอันดับที่5แต่ถาม
อืม
อืม
ว่าถูกใจ 100% ไหมก็อาจจะยังไม่
อืม
ดาว
Winter Without You
ไม่ใช่
แค่เธอมีข้อมูลแค่นี้เลยเท่าเดิมที่กูรู้
เลย วงลูกสาว
XG
อ่ะถูกต้อง
New Dance หรอ
ไม่ใช่นิวแดน
ขับเพชรโชว์หรอ
ใช่โชหุ่น
ฮ่าไม่น่าเชื่อ
เพลงโชหุ่น
Welcome to the Puppet Show, where we play with the plastic doll.
นึกว่าจะสูงกว่านี้
ไม่นึกว่าจะสูงกว่านี้นึกว่าจะไม่ติดอันดับด้วยซ้ำเพราะ
จริงเหรอ
อ๋อ
ว่าตอนที่ React Puppet Show อ่ะดูกุยแบบ fail นิดนึง
เหมือนไม่ค่อยชอบปะ
อืม
นิดนึงแต่ว่าฟังชอบฟังเวลาแบบตอนเช้าเวลาเราไปทำงานเว้ยแล้วเรารู้สึกว่าจังหวะกลองอ่ะมันอุ๊บมันปลุกกูมันกูตื่นแล้วไปทำงานกันเถอะ
อ่า Welcome to the Puppet Show
แต่อย่างเดียวที่ไม่ชอบเลยคือ hook drop แค่เลยแต่ว่าจังหวะแบบยิ่งเป็นท่อนแรปโคโคน่าหลัง
เออ
hook แรกอ่ะนั่นคือแบบ favorite part ของเพลงเลยชอบมาก
อืมอืม
อืมเข้าใจได้
จริงๆ expect ให้อันดับสูงกว่านี้แล้วก็คาดหวังกับวงลูกสาวค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ก็ถูกใจแล้วมาอันดับ5
อืม จะมี X4 ป่ะวะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วป้าอีพวกหมาอัลฟา
เลยเหรอ เอออันดับ4
อันดับสี่ของน้องชอบมาก
ฉันรู้เลยเพลงมามืดใช่ไหม
เพลงมามืดอยู่นะ
เพลงมามืดโซโล่เดี่ยว
ศิลปินเดี่ยวใช่ไหม
ยังไม่เดี่ยว
เอายังไม่เดี่ยว
ฉันเคยเต้นลงทวิตเตอร์อ่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
โอ้ย
โอ้ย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 
เป็นวงห้าคนหรือเปล่า
เป็นวงห้าคนไม่ใช่ไตเติ้ลภาษาเกาหลีด้วย
นาง นางสาวไม่กลัว
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่ด้วย
คนดูทายถูกไปแล้วเนี่ย โชว์อะไรกันอยู่ได้
โชโง่
โชว์
โชงโง
เราไม่พูดเฉลยเลยฉันไม่ทอดทิ้ง ITZY
อิจจี้
โอเจ
ริงโก
ริงโก้
ไม่เซอร์ไพรส์กันเลย
ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เราจะ
ไป
react กับน้องอาร์มบอกว่าอุ๊ยเผลอฟังไปหน่อยนึงแล้วก็รู้สึกว่าหยุดต้อง
ใช่
react
ใช่ต้องบอกว่าเสียดายเพลงนี้มากที่ไม่เป็น
อืม
title เกาหลีแต่คือเข้าใจว่าคำว่าริงโก้มันคือแอปเปิลภาษา
แอปเปิล
แอปเปิล
ญี่ปุ่นปะไม่เออ
ใช่แอปเปิลภาษาญี่ปุ่น
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นภาษาเกาหลีจะเป็นซากวาก็จะแย่ไปหน่อย
ซากว่าซากว่า
ซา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 กวา
นั่นแหละแต่จะบอกว่ามันลงตัวมากๆเลยอ่ะจริงๆนี่ชอบเพลงมากแล้วเป็นเพลงที่ฟังบ่อยอย่างมันคือมีความเป็น ITZY ในเพลงช่วงแรกที่ปล่อยมา
อ่าฮะ
อืมอืม
เป็นดัลลาดัลลา Wannabe คือเพลงมันแรงแบบนั้นเลยแล้วก็ท่า
วานาบี
อ่า
เต้น
ทำถึง
คือมันโชว์ใช่เป็น ITZY ที่ดีมากๆเสียดายที่คนเกาหลีที่รู้จักอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยรู้จักเพลงนี้
อ
อ๋อหมายถึงพือเป็นภาษา
ม
พอเป็นเพลงญี่ปุ่นใช่
อื่นเขาก็จะ cut off ไปนิดนึง
ใช่เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเพลง ITZY นะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นแบบแอบเสียดายนิดนึงแต่เราอ่ะชอบมากมันสมควรที่อยู่อันดับที่สี่ของน้องที่สุด
อืมอืม มันทำถึง เลยยิ่งกว่าของพี่สาวล่ะกันดับที่สี่
พวกเธออาจจะเดาได้ยากนิดนึงเป็นบอยแบนด์
ยากจริง ฮะก็ต้องเป็นน้องข้าวอะสิ
ฉันว่าเป็นเนาะ
หรือไม่ก็น้องพาว
อุ๊ยหรือว่าเป็นแฟน
หรือว่าเป็นเดอะวิน
The Win
สาวฉันแฟนสาววะ
หรือว่าเป็นเด็กข้างบ้าน
แปลว่า The Win
ฉันว่าเดอะวิน
ไม่ใช่เดอะวิน
เดอะข้าว
พาวพาวแหละ
ไม่ใช่
พาวน้องยอดวงน้องยอด
เดอะพาว
น้องยอด
วงน้องยอสเพลงอะไรให้ได้
แน่นอน Dazzling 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 แน่นอน
โอ้
Look up the sky 영화 속에 들어온 것 같아
เห็นไหมคุณเดาถูกผมพี่สาวชื่นชมออกนอกหน้าสุดๆ
เออพูดตรงๆคือเพลงมันเป็นเพลงที่ต่องซิก้า
พี่สาวชูสเพลงผู้ชาย
จริง
ในครึ่งปีนี้
เพิ่งปีแรกมีปะผู้ชาย
ก็เป็นเพลง ไม่มี
ไม่มี
มีเธอคนเดียวที่มีเพลงผู้ชายคือแบบฟังบ่อยมากคือเพลงท้ายมันแบบ
เออจริง จริง
easy listening อ่ะแบบ
อืม
off the record
อ่า
dazzling อะไรโซนเนี้ยมันจะมาพร้อมๆกัน
อ่า เพลงอีกที่เหลือก็น่าจะเป็นทรงนี้ด้วย
อุ๊ย
แล้วมันเหลือเพลง Easy Listening อะไรอีกตั้ง3
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเอก
เพลงอ่ะ
เดี๋ยวเพลงหน้าฉันเฉลยเธอต้องอ๋ออีก
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเธออาจจะไม่คาดคิดว่าทำไมถึงขึ้นมาสูงขนาดนี้
จริงเหรอโอเคของฉัน
จริง
พี่กุย
ลูกสาวเหมือนเดิม
อีดอก
อันฉันว่าอันเนี้ยเดาไม่ยาก
XG อีกแล้วเหรอ
ใช่ตอนนั้นพี่ต่องอ้วก
TGIF
เออ
TGIF
TGIF. Sheesh. Then got them fly.
ยายกุยอ่ะจะมีเพลงที่เป็นทำนองปลุกใจเวลาลากกระเป๋าไปบินส่วนรอบที่แล้วอ่ะมีเพลงของ
อืม
Love Me Like This ทำนองแบบว่าลากกระเป๋าซาซ่ามึง
Yes
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ part ของการฟังเพลงอ่ะว่าเป็นเพลงที่โอเคเลยนะมันปลุกใจ
อืม อ่า ใช่ไหมล่ะ
แล้วยายกุยก็น่าจะชอบอยู่แล้ว
ใช่คือเอาจริงๆก็เป็นคนชอบเพลงแบบ energetic นิดนึงแล้วพอมีเพลงนี้เข้ามารู้สึกอุ๊ย
อืม
ลากกระเป๋า
มันแบบมันเดินเร็วสับมันทางเลื่อน
แต่นี่ชอบ performance นะที่เป็นตัว X ป่ะ
อ่าใช
ใช่
่
คือคิดมาแล้วคิดดีมาก
จริงยิ่ง
แล้วก็พับเพียบเดิน
พับเพียบเดินพับเพียบเดินสุดยอดแล้วก็จริงๆชอบแดนเซอร์อ่ะยิ่งถ้าไปเห็นตอนมวลรวมตอนแสดงอุ้ยมันมากมันมาก
อืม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 
ถึง
ขอเพลงแล้วนะ
อืม
XG
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะอันดับสามน้องอาร์ม
อันดับที่สาม กินขนมไม่
เป็นไร พูดหน่อย
ไม่แล้วกินขนมไม่แบ่งเลยนะคะ ก็เป็นการกินให้รู้ว่าสปอนเซอร์สามารถเข้าได้
เข้าได้เรากินอร่อยกันอยู่
สามารถ
กินอร่อยสุด
มีคน request ให้พี่ต๋องอ่ะ กินขนมตอนนี้
หาอะไรทำหน่อย
หน่อย
เพราะดูเป็น activity ที่เข้ากับพี่สาว หลอกเล่น
อ่ะเมื่อกี้พี่สาวพูดกันมาแล้วเพลงอันดับ3ของน้อง
เอารู้แล้ว
คือคืนที่ดาว
เอา <laughs> แล้วกูทำอะไรอ่ะ
คืนเลิศเลิศ
เกินเลิศเลิศอุ้ย
คืนเลิศเลิศ
I got all I need, you know nothing else can beat the way that I feel when I'm dancing with my girl.
คืนที่ดาว
ดูว่าคือเลิศจะแบบ top กว่านี้นะเนี่ย
ไม่ได้ที่3พอ
แรงมา
แรง
ก
พอหนึ่งกับสองมันแรง
มาก
กินของอะเด็
หนึ่งกับสองคือชอบจริงอยู่ดีก็แบบปี๊ดขึ้นมาเลยมาเป็นอันดับ3ตอนที่เราดู
อืม
MV อะเนาะเรายังจับจุดยังไม่ติดเพราะ
อ่ะอ่ะ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าไม่ได้จริงจัง
เออจริงๆตอนนั้นรู้สึกเหมือน MV มันมีความแบบพยายามจะใส่ลูกค้า
เอ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบจูนไม่ค่อยติด
อ อันนี้คือ Perfect Night ของ LE SSERAFIM ยังไม่ได้พูดแต่ไปมาคือมันก็ฮิตที่เกาหลีขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นานๆ
ใช่
อืม
แล้วเราก็แบบว่าดีๆคือมันเป็นเพลงที่เพราะอ่ะ
เมลอนเลย
อืมมันเพราะ
คือมันเป็น easy listening นะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันคือเราเห็น challenge บ่อยๆอ่ะ challenge จะมีผลจริงๆในการที่ทำให้เราชอบเพลงหรือไม่ชอบเพลงอะ
อืม
การตลาดมีผลมากอืม
แล้วพอเราเห็นบ่อยๆยิ่งโดยเฉพาะคลิปของจงกุกที่เต้นกับน้องๆอ่ะ LE SSERAFIM ก็เลยทำให้ชอบเพลงนี้มากขึ้นไปอีกก็เลยทำให้เราเต้นเพลงนี้เหมือนกันลง
โคตรเลิศเต้น อืม
Twitter แล้วก็เต้นลายจงกุกว่ะ
เออ
ของฉันอันดับที่สามก็ Easy Listening อยู่แล้ว
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
แต่เพลงเนี้ยแบบทุกคนต้องคิดไม่ถึงแน่เลยว่ามันมาถึงอันดับนี้ได้ยังไงเพลง Summer
เพลง Summer ซัมใจ
นำสใจด้วย
สมมติสมใจเหรอ
Oh my girl
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่งั้นฉันขอฮัมโน้ตเลย
ไหนลอง เอ้ย Oh my god NMIXX
NMIXX Roller
อ๋อ
Roller
อ๋อเหรอ
Coaster
Coaster
우린 바람을 갈라 So incredible.
จีชอบ Roller Coaster งง
ใช
ไม่คิด่จริงๆไม่คาดคิด
มาก
ใช่เพราะว่าในคลิปสาบมาฉันบอกกุ๋ยว่าฉันไม่รู้สึกอะไรเลยฉัน
อืมอืม
ชีไม่คลิกมันพอ
ไม่รู้สึกหลังจากนั้นแบบ2 week 1เดือนอะไรเงี้ยมาคุยกับกุ๋ยกับอาร์มแล้วว่าเอ้ยเป็นเพลงที่พอ
อืม
อืมอืม
จริงๆอะไรเงี้ยแบบเออแบบฟังได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
แล้วเพลงสี่เพลงอะ
เออ
Roller Coaster Off the Record Dazzling Beep Beep อะ
หวานหวานหมดเลยนี่
มันหวานหมดเลย
มัน overdose สุดๆ sugar overdose มาก
จริง จริงก็เลยมาเป็นอันดับสามเป็นเพลงที่ดีจริงๆทุกคนกลับไปฟัง
ใช่อืม
ๆใช่มีเพลงซ้ำค่ะ
Perfect Night
ไม่ใช่
Off the Record
Off the Record Night
อ่า
Off the record night, this late night conversation 잠들지 않아.
กูขอมาก่อนแล้วเวลายายโอพิมพ์มาหาพวกเราในกลุ่มอะแล้วคำว่าหน่ายต้องแบบหน่ายอะ
อืม
ไหนอะ
จำหน่ายอะ
Off the Record Night กูอะชอบวิธีการร้อง
Off the Record หน่าย
<laughs> คือมันอดไม่ได้จะต้องร้องตามแบบน้องอะ
ใช่เออ
มันคิดมาแล้ว
นึกออกปะ ซันชินเชียนา นึกออกปะ
เหมือนไอซ์สุด
มันอายสุด
มันออกวอดยองเลย 100%
ๆเออ
ๆฉีดยา ชอบมาก คิดว่าพี่ต๋องอะน่าจะชอบเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าน่าจะอันดับสูงกว่านี้
คืออย่างที่บอกอ่ะมันคลิกช้าไปหน่อยถ้ามันฟังแล้วมันคลิกเลยมันจะได้แบบเร็วใช่ป่ะ
อืม เมื่อกี้พยายามเก็บอาการสุดๆ เพราะว่าอีเพลงเดียวกับกูเพลงเดียวกับกู แต่ไม่อยาก spoil ก็คือชอบมากสำหรับเรานะทางเนี้ยคือทางของไอซ์
อืมอืม
อืม
อืม
เสียงหวานๆดนตรีแประมาณเนี้ยอธิบายไม่ถูกอะแต่นี่คือชอบมากรู้สึกว่าทางเนี้ยคือทางที่ใช่ที่สุดในการแบบไปต่อของไอซ์สำหรับเราเลยนะมาอันดับ
อืม อืม
3 ค่ะ ชอบมาก
เลิศ
สองแล้วค่ะทุกคน
อันดับสอง
ยิงปืนได้ยัง
ปืนคืออะไรอ่ะไม่ถึงในวีเหรอ
ยิงปืนใน MV อ่ะ
ใน MV
อ๋อยิงได้เลย
Look, I deserve it.
ไม่แต่ว่าพี่กุ๋ยไม่ได้ react แต่น้องบอกไปแล้วว่าน้องชอบเพลงนี้ม
ใช
ใช่
าก
่
แต่ฉันไปตามดูแล้วเป็นเพลงที่ดี
ๆใช่ก็คือ Top or Cliff ของเซ
อะ อะไร อย่าง เออ Top of
โอเค
จองจริงๆนี่ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังแหละเพราะรู้สึกว่า
Cliff
อืม
มันมาถูกทางของเซจองเขาเป็นร้องเสียงเพราะอ่ะเขาต้อง
อืม
อืม
ร้องเพลงแบบนี้อ่ะ
อืม
เออแล้วกลายเป็นเพลงที่มันถูกต้องทุกอย่างทั้งๆที่มันเป็นเพลงเศร้าแต่ว่าเราฟังไปทำกลับไปทำงานว่ะ
เออ
คือมันมีทั้ง high note เบาๆ ที่ไม่ต้องพยายามเอาสไตล์เซจองไม่ต้องตะโกนแล้วก็มีแบบ
อืม
ad-lib improvise เรื่อยๆ นี่ไม่ได้ดู MV แล้วนะ แต่ว่าคือฟังแต่เพลงคือถูกจริตสุดๆ
อืม
กับเพลง
High quality song สุด
ใช่
มาแล้วตอนนั้นเรากำลังอึ้งกับ MV
ใช
เป็นสุ่ดฤทธิ์
ๆ อืม
เสียงเพราะมาก ถ้าใครแบบไม่ได้ดูเรา react สามารถลองไปฟังอีกรอบได้ Top or Cliff เออนั่นคือ
Top of Clips
ใช่
อันดับ 2 ของอาร์มาแลเลย
มาแรงมากๆ
มาแรงสุด
และอันดับสองของพี่สาวล่ะ
ของฉันก็เป็น soloist เหมือนกันแต่เป็น soloist หนุ่ม
ๆโซเลหนุ่ม
อืม
อุ้ยเล
เหรอ
ย
ฉันว่าจองและก็กุก
ว้าย ถูกต้อง
เซเว่นปะ
ไม่ทำงานทำการเลย
เดเวส ยันวางฟังยันวาง
อ๋อ
โอเค ศิลปินชายเข้าสองอันดับแล้วนะ
ว้าว
เออแปลกมา
แปลกมากแปลกปีนี้แปลกมากพี่สาวเราหูเข้า
ก สรุปอันดับหนึ่งเป็นอุ้ย Baggy Jeans
แบกกี้จีน
อ่ะทำไมก่อนทำไมถึงชอบเพลงนี้
รู้สึกว่ามันลงตัวดีสำหรับเราเนื้อร้องอะพอแบบเป็นภาษาอังกฤษมันเข้าถึงง่ายแล้วเนื้อเพลงกับสิ่งที่เขาจะสื่อมันแบบตรงไปตรงมาดีเราก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบ
อืม
จริงๆมัน
แล้ว
อืม
เห็นความเป็นศิลปินในจงกุกเลยอะว่าแบบ
เออใช่ก็เลยแบบเออฟังบ่อยมากๆที่สอง
เลิศมากแม่ ซึ่งถ้าเป็นที่สองของฉัน
เลิศ ใครเอ่ย
ผู้หญิง
วงมาในอีกแล้วเหรอ
เดี่ยวเหรอ
เดี่ยว
ชอบราชินี ซินป๊อปเหรอ
Come on come on come on เหรอ
อะไร
เอา
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จิน
คุกกี้เสียงไทย
ไม่ใช่ เราไปเจอตัวจริงมา
โซมีอะเด
เร่งเร็ว fast
ว้ายบาโค
Fast
forward
อุ้ยขึ้นสูง
forward
ขึ้นสูงมาก
มาก
Fast forward.
คือตอนแรกๆเหมือนจะเฉยๆใช่ปะเพราะว่าหนึ่งคือตอน
เออ
react อะเรารู้สึกไม่ค่อยคลิกกับ MV
เออเออ
เออ
เรารู้สึกเหมือนแบบรู้ที่
ตีความได้ยาก
ฉันมันตีความได้ยากแล้วมันทำให้เหมือนแบบเราโฟกัสได้ไม่เต็มที่กับณ
เออเออเอออืม
อืม
ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยงงง
อืม
element หลายอย่าง แล้วก็บวกกับตอนที่ดู dance performance ตอน react อะแล้วจำได้ว่าน้องอะเต้น drop กับแดนเซอร์
อ่าใช่
ก็เลยเหมือนแบบขัดใจนิดนึง แต่พอมาฟังซ้ำๆอะรู้สึกว่าชอบ element หลายอย่าง ชอบตั้งแต่ตอนจังหวะเพลงขึ้นมาแล้วชอบเสียงของน้องไปจนถึงแบบ
อืม อืม
ท่อนที่เป็นแบบเงยเงย
แล้วท่อน pre-hook มัน hype นะ
ท่อน pre-hook hype มาก
ใช่เห็นด้วยตรงที่มันเป็น hook อีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมันจะมี hook แบบ hook ร้องไปเลยแล้วก็
ใช่ อันนี้เป็น hook
hook ที่
เต้นไป
เอเลียน
อันนี้ hook เต้น
เลย เออ
เป็น hook เต้นแล้วก็เป็นภาษาเอเลียนเงยเงย
คือเต้นไปเลย ใช่
กูชอบมาก
ใช่เต้นไปเลยไม่ต้องร้อง
ใช่
I'm the future lover
ใช่ Lover ขึ้นมาคือพาขึ้นสุดๆป่ะอันดับที่หนึ่งแล้วค่ะ
สุด อันดับที่หนึ่ง
ก่อนจะไปถึงอันดับที่หนึ่งดูมาถึงตรงนี้กด subscribe หรือยังอย่าลืมกด subscribe ให้จองซิสด้วยนะอันดับที่หนึ่งของน้อง
ใช่ อันดับที่หนึ่งเป็นเพลงที่ขอบคุณที่วงได้เพลงแบบนี้
อืม
นะฮะ
วงอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าวงลูกสาวเอโอเหรอ
ใช่
โอ้
ว้าย
ที่จริงๆเราจะต้องเป็นเพลงปลูกต้นไม้อะเหรอ
อันดับหนึ่งของอาฮามาแลเลย
เธอเป็นปลูกต้นไม้เหรอ
ถูกต้อง
지금 시작되는 드라마.
เคดราม่า
รู้สึกขอบคุณที่วงได้เพลงนี้ชอบที่สุดในครึ่งปีหลังอาจจะฟังไม่บ่อยเท่า Top or Cliff ด้วยซ้ำ
อืม
แต่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่พาเพื่อนทุกท่อน
ใช่เพราะว่ามันดราม่า
เธอแต่
โดยเฉพาะท่อนนี้เลยในเพลงดราม่าเนี่ยคือโอเคเขาไม่ได้เอาคอนเซปต์กวางยามาหรือมีไม่รู้แต่ว่าไม่ได้มีการต่อสู้กับ
อ่า
งูดำแล้วอะแอคชั่นที่กำลังดี
อืม เขาชอบ แต่เราชอบ direction นี้
ใช่แล้วมันมีความเป็น
อืม
SM ตรงที่ direction ของการร้องด้วยเนื้อเพลงวิธีการเอื้อนของหนิงหนิงกับวินเทอร์อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่านี่คือวง
อืม
SM มากที่เหมือนสมัยก่อนเลย
การทำแบบนี้คือไม่มีแล้วในวงการ K-pop ยกเว้น่ค่าย
ใช
SM เท่านั้นอะไรเงี้ย
ใช่แต่มันยังไม่เชยอ่ะมันยังมีความทันสมัยอยู่นะ
อืม ใช่
เพราะมันคือหนึ่งเดียวด้วยปะตอนเนี้ยที่แบ่บการร้องสมัยก่อนอยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช ใช่ ท่าเต้นทุกอย่างจริตมันก็เลยอ่ะ
เออ
สุดๆไม่แปลกใจพี่สาวอะยังจะ easy ยังจะ bubblegum อีกไหม
ไม่
เลิกแล้วค่ะ
แรงเลยเหรอ
แต่ของฉันก็คือเป็นเพลงที่ทุกคนเห็นแล้วว่าฉันเต้น
เต้นด้วยเหรอ
วิ เดี่ยวศิลปินเดี่ยวหญิง
อุ๊ยใช่
You and me อะไรอย่างเงี้ย
I love you and me, dancing in the moonlight, nobody can see.
เอาจริงปะตอนแรกอะ
มึงทักกูมาใน story แล้ว
ใช่ว่าแบบเข้าแน่นอน
เขา
แน่นอน
ซึ่งของนี้คืออันดับ6นะ
แน่นอน
หรอเออ
ใช่ คือนี่ชอบมากเหมือนกันแต่ว่าแบบไม่เข้า
กูอันดับหนึ่งเลยฟังทุกวันตั้งแต่กู
เออเออเออ
react มากูฟังทุกวัน
ชอบจริง อืมอืม
มากกว่าหนึ่งครั้ง
อืม
ชีชอบจริง
แน่ๆกูชอบมากกูชอบมากคือมันทำให้เรานึกถึงเพลง Blackpink ที่เป็น Blackpink Origin
อืม
แล้วเจนนี่เป็นคนทำถึงอยู่แล้วเราเป็น main เจนนี่
อืม อืม
element ใน MV ไม่เยอะแต่เป็น element ที่สวยงาม
เราชอบทุกอย่างเลย
พระจันทร์สีแดงการทำผมทรงเซเลอร์มูนชุดแดง
กูชอบมาก เซเลอร์มูนเกาหลีกูชอบมาก
whatever คือแบบเหมือนมันถูกจริตเราไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบคือเราฟังเราชอบก่อนที่เราจะโดนสบประมาทว่าช่องเราไม่ชอบตึกดำด้วยซ้ำกูยิ่งฟังเลยกูฟังแม่งทุกวันเลยเพราะว่ากูไม่ได้เอาคำพูดพวกนี้มานั่งแบบว่าอุ้ยกูจะไม่ฟังตึกดำแต่กูชอบกูเป็นอันดับหนึ่งครึ่งหลังเลยค่ะ
อืม อืมอืม ชอบมาก
ชอบมากจริงๆแบบให้เบอร์หนึ่งไปเลย
จริงๆเลย
ไม่มีจริงนะเรื่องแบบ bias ตึกนู้นตึกนี้ไม่มี
ไม่มีจริงค่ะ
บูด
เราฟังแค่เพลงชอบชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ใช่บูดค่ะ
ไม่ได้ bias อะไรค่ะถ้า bias คือไม่ react ค่ะ <laughs> จบ
<laughs> จบ
อ่ะอันดับหนึ่ง
ของฉัน สาม
ฉันรู้แล้ว
เหลือเหรอ
เอ้ยอ๋อ
ฉันรู้เลย คืนที่สดใส
คืนที่ดาวเต็ม
คืนที่ดาวเต็ม
ใช่
ฟ้า
ฟ้า
คืนเลิศเลิศ
Come and take a ride with me. I got a credit card and some good company.
ชีชอบเล่นเกม
แบบ เออแบบมันเก่งมากเลยแบบชีพูดตั้งแต่ react เลยว่าเป็นเพลงสำหรับอย่างนั้นนะแล้วมันก็เป็น
อืม
ใช่ไหม
เพลงธีมของแบบ
ของ Overwatch ไปเลยเออแล้ว
Overwatch ไปเลย
อืม
มันดีอ่ะเอาจริงๆเราชอบ element หลายอย่างชอบวิธีการร้องอ่ะชอบท่อนที่มันแบบ แล้วก็เป็น
<laughs> แล้ว ก้นกระดกอ่ะท่ออะ
ก้นกระดกใช่คนไม่เต้นแต่กระโปรงเต้น
เออ
<laughs> ชอบมากแปลกใจนิดนึงเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละอันดับที่หนึ่งของเราในครึ่งปีหลังปี
<laughs>
2023
อืม
นะฮะ
จริงๆเห็นด้วยว่าแบบเพลงเนี้ยเหมาะกับการใส่ในทุก story ในช่วงแบบเดือนธันวาที่ผ่านมา
จริงจริง
ใช่
อัพโหลด story อะไรไปบรรยากาศแบบไหนคือ
จริงจริง
Perfect Night คือเข้าหมด
นี่ใช้เพลงนี้ตอน story ตอนปีใหม่ด้วยที่แบบดูพลุอะแล้วก็เป็นแบบ
เออ
perfect night ไง Happy New Year
เออ
มันเข้ากับช่วงธันวาได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สุด
จบมาดิค่ะก็อันดับครึ่งปีหลัง
อันดับ
ๆใช่
ของเพื่อนๆสามารถแชร์ให้เราอ่านได้นะครับในคอมเมน่ต์
ใช
เราชอบดูมากคือของครึ่งปีแรกของ2023มาเพื่อนๆแชร์กันเยอะมากเป็นแบบ
ใช่
สนุกมาก
200-300 คอมเมนต์เลย
ใช
ใช่อยากอ่านอีกเหมือนกันว่าแบบแต่ละคนมีเพลงในใจครึ่งปีหลังเป็นเพลงอะไรบ้างเนาะคือจะคอมเมนต์ก็ได้
่ ใช่ อืม
หรือว่า จะตอบไปใน Twitter ก็ได้
ใช
quote ไปก็ได้ยังไงก็ได้เหมือนกัน
่
อยากอ่านมากๆ ก็เชิญชวนเนาะหรือว่าใครก็ตามที่สมมติว่าอยากจะเดาว่าแบบวิอันดับ
ใช่
1 อันดับ 2 ของพี่ๆเป็นอะไรก่อนที่จะดูคลิปอ่ะก็สามารถพิมพ์มาได้เช่นกัน
อืม
ใช่ซึ่งอาจจะแบบว่าเดาไม่ถูกในครึ่งปีหลังนะ
อืม ใช่เพราะมีความซับซ้อนอยู่นะพวกเรา
เออ มันแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ
เซอร์ไพรส์อยู่นะ
ใช่ แล้วก็เป็นหลายเพลงที่อ่ะก็ไม่ได้ชอบนี่ <laughs> ตอน react
<laughs> ใช่ ใช่
เราถึงพูดเกือบจะทุกคลิปเลยว่ามันคือการ react first impression หลังจากนั้นอ่ะกูจะชอบมันเป็นเรื่องปกติสุด
มันเป็น first impression จะเอาอะไรกับใจคนเนาะ สำหรับใครที่อยากฟังจองซิส talk ในเรื่องไหน ยังคงเปิดให้คอมเมนต์เหมือนเช่นเค่ยว่าอุ๊ยพี่
ใช
talk topic นี้ให้ฟังหน่อย
ๆถูก
ใช
อยากคุยด้วย
ถูกถูกถูก
่
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูกถูก
เราชอบนะ
สามารถคอมเมนต์ได้
Talk SiS มันสนุกดี
เราชอบทอกสิทธิ์มาก
ใช่
ใช่
ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับ Talk กับ SiS สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก
ประมาณนี้
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่แฮชแท็กจองเวนซิสเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
จองเวนซิส
อัน
อัน
안녕
ยอง
ยอง